One of the major companies in Denmark is Maersk um, Sea Line, transporting cargo all over the world. And I'm very sure everybody knows Maersk.
อ๋อมีหลายๆบริษัทมาประเทศไทย
อ่าก็ที่ what
Big companies in the world
เพราะว่า
for transporting cargo.
อ๋ออะไรนะคะ
อ่าเขาบอกว่าไง
ไม่ประเทศเขาประเทศเล็กมาก
เล็กมาก
เล็กมากประชากรทั้งหมดไป
อ๋อ you you small
Your country
Denmark is very small, three hundred thousand square kilometers.
เล็กมากค่ะ
อ๋อเล็กมากเลย
ใช่ประชากรทั้งหมดมีประมาณหกล้านคนเองอะ
ครับอ๋อหกล้านคนเอออยู่แบบอบอุ่นเนาะ
ค่ะ แต่ ไม่แต่เขามีภาษาของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ฮะเออ I know you twin man.
That's correct.
uh, can you take uh, talk about your twin man?
Um, I have a twin brother, same age, he looks the same, he has the same voice, but he works a little bit different what, in what I do. Um, we grow up, and the thing is with twins, that twins always know what the other one wants to say and want to do. And um, um, you always know what is gonna happen next. It's a good way, and you always have somebody to talk with, to and support in good and bad times.
โอ้เขาเขาคุย
The most beautiful, loving wife I could ever dream of. And I will promise you that we will stay together for the rest of our lives. You are very special, and
Uh, you say for everybody, not you say for your wife. <laughs>
but I can promise everybody here present that Katanamas and I will stay together for the rest of our lives, and we will live here in Thailand soon.
โอ้เยี่ยมจริงครับปรบมือให้นะครับ และก็ขอนุตุ๋ม translate into Thai.
อ่าแกบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่มาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณกับความต้อนรับอบอุ่น
โอ้
ที่เมืองไทยอ่าเขาบอกว่าแต่งครั้งนี้แต่ง
อ่า
ยาว อยู่กันจน
ยาว One more time.
จ้ะแล้วไม่นานจะย้ายมาอยู่เมืองไทยด้วยกัน
So that good. Yes. บอกว่าจะมาอยู่เมืองไทยเร็วๆนี้
ประมาณ
Coming soon.
ประมาณไม่เกินสองสามปี
uh, about three months
เยีย
or three years. Uh, I เร่งอยากให้อยู่มาไวๆ
แต่ไปไปไปมามาทุกสองสามเดือนไปไปมามา
อ๋อครับ ตอนนี้ขอให้หนูตุ๋มให้คำมั่นสัญญาต่อคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่ ว่าจะทำตัวยังไงต่อคริสตุ๋ม is uh, promise for the the big for you.
อันดับแรกต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ คุณอาจารย์ทองพูนอาจารย์แต๋วของเรานะคะ ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ให้โอกาส
ครับ
ก็คงไม่ได้เดินทางทั่วโลกไม่มีความรู้ถึงขนาดนี้
อ่า ครับ
พูดได้สามสี่ภาษาต้องขอบคุณพ่อมากที่ให้โอกาส
ครับ
เอ่อ แล้วก็ว่ายังไงดีก็
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่หนูตุ๋มก็เกิดไม่ได้
คงไม่มีวันนี้ค่ะ
อ๋อใช่
แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสอง ขอบคุณมากๆค่ะ
Uh, can you speak? Uh, thank you everybody in French.
Euh, bon. In French? Okay. Merci beaucoup d'être venu pour notre mariage ce soir. Je suis très très contente pour vous, tout le monde ici en face de moi. Je suis très contente. Merci, merci beaucoup.
Merci Merci ขอบคุณ ขอบคุณคุณสันคุณวาแปลไม่ได้หรอกนะดูเอา uh, can you speak in Italian?
No, no. French Thai English.
อ๋อเป็น French Thai English เอาภาษาลาว
ลาวก็ได้จ้า
นะเอาดูเอา
อ่าบอกบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะหนองบัวลำภูเฮา
เออจังสิละ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มางานตุ่มวันนี้ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะดีใจที่สุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
Hey, can you listen her?
Do you understand me?
No, the last part I didn't. The French part, yes.
อัง
Uh, it's uh, Isan language. Uh, it's uh, the same Lao Lao language, but it Isan language. Uh, the part of Thai and northeast of Thailand. โอเค ขอบคุณมาก ขอให้อ่าเจ้าสาวขอบคุณเจ้าบ่าว Yes. อ่าอันนี้คือขอบคุณแบบไทยๆอ่า you thank you uh, the from of uh, nature. Okay, you understand? It's very quick. Uh, slowly, slowly. Please slowly. And a long time.
ช่างภาพได้ยัง ช่างภาพได้ยังครับ ได้ยังครับ เออ thank you อ่าไอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ นะครับ อ่า สามีที่หล่อ เขาบอกว่าเขามี twin man twin man ก็คือ คู่แฝดนะครับคู่แฝดที่หล่อเหมือนเขาเนี่ย ที่ handsome boy handsome man ของเขานะครับ ครับช่วงนี้ ท่านจะพบกับบรรยากาศของความสุข ด้านเสียงเพลง จาก เอ็น ซี ที เอ็น ที ที เอส มันเรียกยาก ครับก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกโต๊ะนะครับ วันนี้ ขอความ ขอบคุณสุขมีแก่ทุกท่านนะครับฟังเสียงเพลงเพราะๆจากนักร้องสาวสวยๆ ภาพแล้วก็ ไม่เจอกันตั้งสิบยี่สิบปีก็ยังสวยเหมือนเดิม ใจ ฉันบาง หวานจะสาง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
เดี๋ยวรอร่มใหญ่รอร่มใหญ่
เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกัน ครับ
ได้ยินขนมยังเนี่ยเจ้าสาวเนี่ย
พี่หน่อยหายไปก่อน
เอาพ่อตาพ่อตาฮอปกัน ให้เราเริ่มกัน
พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงมันคม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้อง ลืมมาสัญญาบอกว่าลืมมาสัญญาบอกว่าออกพรรษาแล้วสิขอดองแต่งงานซื้อว่าสิขอแต่งเป็นอาโบสำเนาตังตัวละหมอนโบฟังเบาเสียงแห้งให้เห็นหน้าละมาฟัง แล้วฟ้องน้องนายบ่ไม่เพื่อนมันนั้นมีดกละเข้ามาติดพันแต่ว่าจะไม่เคยใจตา
เรียกว่าคำบอกว่าเป็นตา
น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้รัก อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันชาติได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง แท้บ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนะ อย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แต่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดอายทักไป ก็ดี ให้รักนี้อยู่ในที่ลาไกล ผู้มาลาก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายก็ลง